ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม 2567 นะครับ ก็มาวิเคราะห์วิจารณ์มวยช่อง7สีนะครับ ช่องเดียวนะครับ ส่วนช่องอื่นๆนะครับ ไปดูกันในกลุ่มไลน์นะครับ ส่วนใครจะแอดไลน์เข้าไปนะครับผม 092 449 6003 นะครับ 092 449 6003 นะครับ ID ไลน์นะครับ <coughs> มวยไทยช่อง7สีคู่ที่1นะครับ ใครชนะมีสิทธิ์เข้าไปชิงแชมป์102 ปอนด์เวทีมวยช่อง7สีนะครับ คู่ที่1คู่ที่1เจ้า <coughs> เพชรนพเดชมวยไทยนะครับ พบกับ เพชรบัญชาปอมงคลอินนะครับ เจ้านพเดชมวยไทยก็มาพิกัด 101.4 นะครับ ขาดไป 0.6 นะครับ ส่วนคู่ชก เจ้าเพชรบัญชามาตามพิกัดนะครับ 102 ปอนด์ เรทเปิดใครต่อรองนะครับ คู่นี้ผมชอบไปที่มุมน้ำเงินครับเพชรบัญชา ปอมงคลอินนะครับ จังหวะฝีมือวงนอก สูสีครับกินกันที่วงในนะครับ คู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้ว4หนนะครับ ก็เป็น เจ้าเพชรบัญชาชนะ1แล้วก็แพ้3นะครับ วันนี้พิกัด น้ำหนักมาดีกว่านะครับ ก็ เบียดเจียดจีไปแล้วก็ น่าจะเป็นเจ้าเพชรบัญชานะครับ ว้าว เดี๋ยวนะครับเอาใหม่ครับ ส่วนมวยคู่ที่2นะครับ คู่ที่2มุมแดงนะครับ สักครู่นะครับคู่ที่2มุมแดงเจ้ามนพระรามสิทธิ์เพชรจลูกันนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางเก่งนะครับเคยแพ้กันมานะครับคู่นี้ เคยใช้กันบริการกันมาหนหนึ่งนะครับก็เป็นเจ้าจีรวัตรบทเบียดไปแล้วชนะ ยก4ยก5นะครับ คู่นี้เจ้ามนพระรามมา104 ปอนด์ ลดไป2 ปอนด์นะครับแต่ลดนานมากครับ ลด2รอบนะครับ ดูแล้วเหนื่อยครับวันนี้ เจอกับเจ้าจีรวัตรเตะหนักต่อยแรงเข้าในเหนียวแน่นนะครับผมโดยเฉพาะวงในนะครับของตีครับตัวเล็กแต่ตีเก่งนะครับ คู่นี้ชอบไปที่เจ้าจีรวัตรนะครับสราชภูมินะครับบวดเบียดไปแล้ว <coughs> จะชนะเจ้ามนพระรามนะครับ มองแล้วเจ้าจีรวัตรได้แชมป์แน่นอนครับผมดูทรงแล้วเด็กมันแข็งแรงแล้วก็หัวจิตหัวใจมัน เก่ง มันคมมิดเลยนะครับ ชอบไปที่เจ้าจีรวัตรนะครับ ส่วนมวยรองคู่เอกครับมังกรเป็นมวยมาแทนนะครับ มังกรยูมบูมเด็กเซียน122ปอนด์ พบกับ เจ้าคูโบต้า หรือว่าเพชรน้องเนยครับนกเขากม11คู่นี้นะครับ ชอบไปที่เจ้าเพชรน้องเนยครับ พิกัด122ปอนด์วันนี้ได้ใหญ่ได้เวทนะครับได้การฟิตซ้อมนะครับ ส่วนคู่ชกมาแทนนะครับ ปกติเจ้ามังกรชกที่115ไม่เกิน118นะครับวันนี้122ชอบไปที่เพชรน้องเนยนะครับ คู่เอกนะครับ ก็เป็นการแก้มือเหมือนเดิมนะครับคู่ที่3ก็แก้มือคู่รอง ไอ้เจ้ามังกรเคยชนะมาส่วนคู่เอกนะครับ เมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับ เคยชกกันมาแล้วเจ้าเป็นเจ้า มุมแดงครับเคยแพ้มาครับแพ้น็อกยกที่4ครับศึกมวยเพชรยินดี วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมยังชอบไปที่มวยฝรั่งนะครับ เตะหนักต่อยแรงครับวงนอกได้วงในดีครับ มวยฝรั่งตัวนี้สู้มวยไทยได้ทุกตัวเลยครับโดยเฉพาะ หลักเหลี่ยมมวยนะครับ ผมยังชอบไปที่ฝรั่งนะครับ ทวนนะครับมวยชอบนะครับ ชอบไปที่ เพชรบัญชาคู่ที่2ชอบไปที่จีรวัตรคู่ที่3เพชรน้องเนย คู่ที่4ฝรั่งนะครับ เฮงๆรวยๆกันนะครับสมาชิก